หลายๆสื่อหลายๆช่องทางที่พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องการเกษตร มักจะบอกว่าการปลูกไผ่เนี่ยมีประโยชน์อยู่หลายอย่าง กินได้ทั้งหน่อใช้ได้ทั้งลำใบเอาไปเป็นปุ๋ย แต่การปลูกไผ่เนี่ยก็มีข้อเสียอยู่บ้าง ข้อเสียที่ผมจะพูดถึงเนี่ย หลายๆสื่อเนี่ยมักจะไม่ค่อยพูดถึง วันนี้ผมจะมาบอกข้อเสียในการปลูกไผ่ข้อควรระวังในการปลูกไผ่ ให้เพื่อนๆได้ทราบกันนะครับผม ว่าการปลูกไผ่เนี่ยต้องมีการ วางแผน กำหนด พื้นที่ที่จะปลูกเนี่ยอย่างไรดี เพื่อให้ข้อเสียนั้นมันมีน้อยที่สุดและไม่จะจะไม่ไปกระทบกับต้นไม้อื่น ไผ่เนี่ยจะเป็นพืชที่ มีราก หากินได้ไกลแล้วก็รากเนี่ยชอนชัยอยู่บนหน้าดินตามพื้นดินเนี่ยไปได้ไกลแล้วก็เยอะมากรากไผ่จะเยอะแล้วก็หากินเก่งนะครับผม ดังนั้นข้อเสียของมันเนี่ยก็คือว่าถ้าเรามีต้นไม้อื่นที่ปลูกอยู่ใกล้ๆเนี่ย มันก็จะไปแย่งอาหารของต้นไม้ที่ปลูกอยู่ใกล้เคียงในระยะ สามถึงสี่ เมตรเนี่ย ต้นไม้อื่นที่ปลูกอยู่ใกล้ๆไผ่เนี่ยจะไม่สามารถเจริญเติบโตได้ตามปกติมันจะถูกไผ่แย่งกินบางชนิดเนี่ยอาจถึงตายไปเลยก็มีเพราะว่าสู้กับไผ่ไม่ไหวนอกจากจะโดนบังร่มเงาแล้วยังถูกรากไผ่เนี่ย มาแย่งอาหารกินอีก บางครั้งมันก็ตายได้นะครับผมผมจะให้ดูนะครับผม อันนี้เป็นกล้วยนะครับผม นี่ป่าไผ่ทางด้านซ้ายมือนะครับผมขวามือเนี่ยเป็นกล้วยนะครับผม กล้วยที่ปลูกอยู่เนี่ย ห่างกัน จากไผ่เนี่ยประมาณ สี่ถึงห้า เมตรนะครับผมดูนะครับผมระยะห่าง สี่ถึงห้า เมตรนี่กล้วยที่เคยโตอยู่นะครับผมตอนนี้ในแปลงของผมเนี่ยสภาพเป็นแบบนี้นะครับผมหลังจากผ่านไป สี่ห้าปีเนี่ยนะครับผมมันทำให้กล้วยเนี่ย ไม่เจริญเติบโตไม่งามเลยนะครับผมดูข้างในนะครับผม ไอ้ที่ห่างออกไปนะครับเห็นไหมฮะกล้วยยังโตอยู่นะครับผมกล้วยยังยังเจริญเติบโตได้ดีอยู่แต่ในระยะ ห้าหก เมตรเนี่ยจนถึงเกือบสิบเมตรนะครับผมรากไผ่เนี่ยมาถึงได้หมด นี่นะครับผมรากไผ่เนี่ยมันชอนชัยมานะครับผมสังเกตนะฮะเส้นฝอยๆเนี่ยนะครับผมเนี่ยฮะ นี่คือรากไผ่ทั้งนั้นเลยนะครับผมใกล้ๆต้นกล้วยเนี่ยนะครับผมในระยะห้าเมตรเนี่ย นี่นะครับผมรากไผ่ทั้งนั้นเลยนะครับผมเนี่ยรากไผ่ นี่นะครับรากไผ่เนี่ยมาถึง เพราะฉะนั้นมันก็จะมาแย่งอาหารกล้วยกล้วยก็สู้ไม่ได้กล้วยก็จะโทรมแล้วก็ไม่โตนะครับผม นี่คือข้อเสียในการปลูกไผ่นะครับผมซึ่งผมจะบอกวิธีป้องกันและวิธีแก้อีกทีหนึ่งนะครับผม คราวนี้มาดูผลกระทบกับพืชอีกหนึ่งชนิดนะครับที่ผมปลูกอยู่ในสวนของผมนะครับผมซ้ายมือเนี่ยจะเป็นไผ่เลี้ยงหวานที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่าผมปลูกเป็นแถวคู่นะครับผมเป็นไผ่เลี้ยงหวานนะครับผมแล้วก็แปลงข้างๆเนี่ย ก็จะมีมะนาวอยู่สังเกตมะนาวนะครับผมห่างกันเนี่ยประมาณสี่เมตรห้าเมตรมะนาวต้นนี้ตายแล้วนะครับผม นี่นะครับผมมันสู้มันสู้ไผ่ไม่ได้มะนาวต้นนี้ตายแล้ว นะครับผมเนี่ยส่วนใหญ่จะตายนะครับผม เพราะว่ามะนาวเนี่ยมันเป็นพืชที่อ่อนแอหน่อย นะครับเนี่ยต้นนี้ก็ตาย นะครับ เนี่ยที่ห่างจากไผ่นิดเดียวเองประมาณ สี่ห้า เมตร แต่ต้นไผ่ มะนาวตายเลย นะครับต้นนี้ไม่ตายนะครับแต่ก็ไม่เจริญเติบโตนี่มะนาวอายุ สี่ปีนะครับผมมะนาวอายุสี่ปีดูด้านในนะครับผมนะด้านในมะนาว อ่ะด้านในนี่สูงหมดนะครับผม สูงหมดแต่ต้นนี้ เตี้ยติดดินเลยนะครับแค่เลยหัวเข่ามาหน่อยหนึ่งไม่ค่อยโต ต้นนี้ก็ไม่โตนะครับผมนี่คือผลกระทบ อันนี้ห่างประมาณ หกเจ็ด เมตรได้นะครับผมมะนาวต้นนี้ก็ไม่โต ส่วนต้นนี้เนี่ยทำท่าจะตายแล้ว นะครับใกล้ๆหน่อยเนี่ยทำท่าจะตายแล้วนี่คือผลกระทบ ในการปลูกต้นไม้ใกล้ไผ่ นะครับผมไผ่มันจะแย่งอาหารไปหมดนะครับ ตัวอย่างเอามาให้ดูเลยว่ามันมีผลกระทบยังไงนะครับ วิธีการแก้ปัญหาอันดับแรกนะครับผมเพื่อไม่ให้ มีผลกระทบต่อต้นไม้อื่นในการปลูกเนี่ยเราต้องหาต้นไม้ที่เป็น มาสู้กับไผ่ได้นะครับผมมันจะมีพืชอยู่ไม่กี่ชนิดนะครับผมที่จะสู้กับไผ่ได้อย่างแปลงนี้นะครับผมหลังจากที่กล้วยตายไปแล้วเนี่ยผมก็จะปลูกไผ่เลี้ยงนะครับผมไผ่เลี้ยงซึ่งเป็นเป็นพืชตระกูลไผ่เหมือนกันนะครับผมเอามาปลูก นะครับผมมันก็จะอยู่ร่วมกันได้เพราะว่ามันหาอาหารเก่งพอๆกันเพราะฉะนั้นไผ่เลี้ยงก็ จะเอ่อ ก็จะสู้กับไผ่กิมซุงที่ปลูกอยู่ก่อนแล้วเนี่ยได้มันก็สามารถเจริญเติบโตได้ปกติอันนี้ไผ่ที่ผมปลูกประมาณสักอายุยังไม่ถึงปีนะครับผมก็มีความสูงประมาณนี้เป็นไผ่เลี้ยงนะครับผมเป็นไผ่เลี้ยงคนคนละชนิดกันกับไผ่ที่ปลูกอยู่นานแล้วทางซ้ายมือซึ่งเป็นแปลงไผ่กิมซุงนะครับผมนี่คือการแก้วิธีแรกนะครับผมก็คือหาไม้หาพืชชนิดที่มันสู้กับไผ่ได้นะครับผมอย่างแรกเลยนี่ก็คือพืชตระกูลเดียวกันก็คือไผ่นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูพืชอีกตระกูลหนึ่งที่จะสู้กับไผ่ได้ พืชอีกหนึ่งชนิดที่สามารถปลูกใกล้ไผ่ได้นะครับ นั่นก็คือมะขามเทศนะครับ สังเกตว่า ไผ่กับมะขามเทศเนี่ยของผมห่างกันแค่ประมาณสองเมตรเองนะครับ ซึ่งมันอยู่ร่วมกันได้มะขามเทศก็เจริญเติบโตได้นะครับผมเพราะว่ามะขามเทศเนี่ยเป็นไม้ใหญ่ สามารถ สู้กับไผ่ได้อีกอย่างหนึ่งคุณสมบัติของรากมะขามเทศเนี่ยคล้ายๆกับรากไผ่คือหากินไกลแล้วก็หากินเก่ง นะครับนี่คือการแก้ปัญหาถ้าเราไม่ เอ่อถ้าเราอยากเอาพืชไม้อื่นมาปลูกเนี่ยเราก็ต้องเลือกพืชที่มันสามารถต่อสู้กับรากไผ่ได้ในการหากินไกลและก็หากินเก่งนะครับ การแก้ปัญหาวิธีที่สองนะครับผมก็คือการขุดร่องซึ่งเป็นคลองไส้ไก่นะครับผมอย่างนี้นะครับผมลักษณะขุดอย่างนี้แต่อย่างนี้มันมันตื้นไปนะครับผมตื้นไปที่มันแเป็นแอ่งอยู่เนี่ยมันตื้นไปเพราะนั้นเราควรจะขุดให้ลึกประมาณเมตรหนึ่งถึงเมตรครึ่งนะครับผมเพื่อ ตัดรากไผ่นะครับผมไม่ให้ไปรบกวนพืชชนิดอื่นนะครับผมวิธีป้องกันอันดับอันดับที่สองนี่ก็คือขุดคลองไส้ไก่นะครับผมเพื่อตัดรากไผ่ไม่ให้รากไผ่ เอ่อเดินไปหาพืชชนิดอื่นไปแย่งอาหารพืชชนิดอื่นด้วยการขุดคลองไส้ไก่ติดริมแปลงไผ่เลยนะครับผมตามแนวยาวเลยเอ่อแปลงไผ่เรายาวเท่าไหร่แล้วก็ขุดตามแนวนั้นเลยนะครับผม อันนี้เป็นแปลอันนี้เป็นเอ่อเป็นคลองที่ผมขุดอยู่ก่อนนะครับผมแต่มันตื้นเกินไปนะครับผมเอ่อ เพราะฉะนั้นคลองที่จะขุดเนี่ย ก็คือลึกประมาณเมตรถึงเมตรครึ่งนะครับผม นี่คือวิธีการแก้ปัญหาในการปลูกไผ่ เพื่อไม่ให้ไปกระทบกับพืชชนิดอื่น ดังนั้นเรารู้แล้วนะครับผมว่าสาเหตุเนี่ย ของไผ่เนี่ยมันมีข้อเสียอย่างไงและ มันมีผลกระทบต่อพืชอื่นยังไงนะครับผมดังนั้นพื้นที่ที่เรากำหนดที่เราจะปลูกไผ่เนี่ย เราก็ควร ถ้าเรามีแปลงเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนสี่เหลี่ยมผืนผ้าสี่เหลี่ยมจัตุรัสอะไรก็แล้วแต่เราก็ควรจะปลูกไผ่ชิดด้านใดด้านหนึ่งของเอ่อที่ดินเรานะครับผมเพื่อที่จะป้องกันได้ง่ายนะครับ ถ้าเราปลูกตรงกลางแปลงเนี่ย เราต้องเราต้องป้องกันรากไผ่ถึงสี่ทิศเลยนะครับแต่ถ้าเราปลูกชิดด้านใดด้านหนึ่งของแปลงเนี่ยเราจะป้องกันแค่หนึ่งหรือสองทิศทางเองนะครับผมนี่คือ ข้อควรระวังในการปลูกนะครับผมไผ่ปลูกดีที่สุดก็คือปลูกริมคันที่นะครับผมนอกจากมันจะช่วยป้องกันสารเคมีจากแปลงข้างเคียงแล้วเนี่ยเราจะสามารถป้องกันรากไผ่ไม่ให้ไปกระทบกับพืชอื่นได้ง่ายกว่าในการปลูกตรงกลางพื้นที่นะครับผมเพราะฉะนั้นก่อนเพื่อนๆจะปลูกไผ่เนี่ยก็ควรวางแผนและกำหนดพื้นที่ในการปลูกไผ่ให้ดีๆนะครับผมรู้ไว้ก่อนนะครับผมดีกว่าเรามารู้ทีหลังแล้วไปปลูกตรงกลางแปลงเลยนะครับ ไอ้ต้นไม้รอบๆแปลงไผ่มันก็ไม่เจริญเติบโต เพราะว่าโดนไผ่แย่งอาหารนะครับผมบางต้นอาจถึงตายได้อย่างที่ผมถ่ายให้ดูนะครับผมที่เป็นมะนาวซึ่งเป็นพืชที่อ่อนแอกว่าเนี่ยก็ถึงตายกล้วย ก็ให้ผลผลิตไม่ดีโตช้าโตไม่ค่อยงามนะครับ นี่คือข้อเสียในการปลูกไผ่นะครับผม